เข้าไปใกล้
อันนี้
เอาหมดโอเคเข้าใจนะหลับตาทำจิตเป็นสมาธินะเข้าใจไหม ไอ้หายนะไอ้ผีไอ้ห่ามึง วางมึง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแข็งอยู่เนี่ย
ให้โอกาสครั้งนึงละมึงไม่ยอมคราวนี้ละมึง เอา
ไม่เป็นไรนี่มีเจลอยู่ เราเริ่มเยอะแล้ว
เหี้ยตอนที่หลายรอบนี้นะคนตีน เหี้ย
กา
แน่นอนเอาไว้ข้างๆนั่งขัดสมาธิไอ้หนู
สั้น
มองหน้ากูมองใกล้
หน้ามันแข็งแข็งโป๊กเลย
กิน มันจะเหมือนเคสนั่นแหละ คือต่อไปใคร อ๋อนี่นัดเจ็ดนัดใช่ไหมเป็นอะไรมาจำได้นะโดนใส่เหรอ
ปวดเนื้อปวดตัว
ปวดเนื้อปวดตัวใช่ไหม มึงนั่งพักก่อนให้หายปวดก่อน
ไม่นวดอ่ะเขามีนวดอยู่ไหมเหรอ
ทำเรื่อง นวดก่อนก็ได้นะ ฮะ
ไม่รู้ด้วยเดี๋ยว
ลูกร้อง
อ๋อได้ลูกร้อง
อ๋อที่ร้องเมื่อกี้อ่ะ
ได้ลงคิวไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ลง
อ๋อ
เอาเลยมาเดี๋ยว6 โมงเช้า
มาโมงเช้า มา6 โมงเช้าเขาได้คิวร้อยกว่าเขามาตั้งแต่ตี 3มันได้คิวเป็นร้อยเลยว่าไงเจ๊ จะกลับหรือไง
เพิ่งมาค่ะ
อ๋อเพิ่งมาว่าจะกลับ เอาไงใกล้
เพิ่งมาค่ะงั้นก็รออยู่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปหาเช่าห้องนอนเลย
อันนี้ เอาไม้ใกล้อีกมือนี่อ่อนอ้าวอ้าวเว้ย กะกามูละเพปุตังกนะกามูละเพทนังอาทิกาเยโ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 ยเทวานังปิยตังสุตตวะอิติปิโสภควะยะมะราชาโนทเวสวรโนมรณังสุขังอันโตนะโมพุทธายะทเวสโนจะตุมหาราชิกายะขะวันตาวัฏฐะภูริโตเวสะอุสะพุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสีคะเลสีคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติหลับตานิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังตินะ
เปลี่ยน
อะไรที่อยู่ในตัวมึงนะจงสำแดงออกมาออกมานะออกมาให้หมดนะออกมาออกมามึงออกมาออกมาออกมาซะนะอีหาให้โอกาสมึงหลายรอบนะออกมา ออกมาซะนะออกมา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 อมจงมาลงมาลงมาออกมาออกมาออกมาสำแดงออกมาสำแดงออกมาสำแดงออกมาออกมามึงออกมาออกออกมาออกมาออกมาซะออกมามึงออกมานะออกมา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 ลงมาลงมาลงมาออกมาอนิจจานิจจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติออกไป
โอ้เรียบร้อย บอกแล้ว แต่ อ๋อ
อนิจจานิจจากาเยกาเยเจโตเจออกไป
รู้อ่ะ
มึงจะไปอยู่ทำหาอะไรฮะ ให้โอกาสแล้วมึงไม่เคยที่จะรับโอกาสเลยพวกผีเวรนะนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติสิ
เก้าอี้เลย
เหนียว
คะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติหนัก ไปหนักไปหนักไป ออกไปบาจิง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 เข้ามาบาจิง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 ออกไป
วิ่งมาตอนไหนอ่ะ
บาจิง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  ตักขะอาวุธทัง ออกมา ตักขะอาวุธทัง ตักขะอาวุธทัง
ไซส์เดียวกัน
ตักขะอาวุธทัง ออกมาบาจิงบาจิงออกไปบาจิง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 ตักขะอาวุธทังพวกเดียวเลยนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเล
นั่งได้แล้ว
อนะยันโตอนะยันโต ตักขะอาวุธทังบาจิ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 งพ่อไอ้ใครได้มารูปหลังไอ้เจ๊งเจ๊มา ไอ้ผู้ชายได้มามึงมานั่งรูปหลังนี่
ไม่เอา
บาจิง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 ผู้ผีบาจิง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 
กลัวหรอ
บาจิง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 
ถ้าจะเป็นน้ำมันอีก
บาจิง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 อาวุธทังบาจิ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 ง อาวุธทังออกไปหมดบาจิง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 ออกไป บาจิงบาจิงอาวุธทังบาจิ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 งที่ว่าตอนที่ว่าผัวเขาตายเลยใช่ไหมบาจิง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 องค์ท้าว สี่นะจงลงมาช่วยนะ เพื่อให้อันนี้นะหายดีหายดี
ที่ดีขึ้นเลย
อาวุธ
ดีขึ้น
บาจิงบาจิงบาจิง
ดีขึ้นแล้ว
เขามารอบนึงเลย
ที่แฟนเขาเสียเลย
ว่า
ตอนวันหนึ่ง
บาจิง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 พ่อลูกนี่เลย นิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกาย
ยาว
จานิจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติไป ไปนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติยุติเจนะนิจานิจากาเยกาเยเจโตยุตินิจานิจากาเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโต หนักไป ลองดูก็หนักไป ติดไปจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะ ลงไปจมไปมึงเอาหัวมันตายแล้วนี่ฮะ เหลือแต่เมียมันเนี่ยนิจานิจากาเยกาเย บาจิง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 ออกไปบาจิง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  อาวุธทังบาจิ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  ปะยิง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 สักขะอาวุธทังปะยิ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 งออกมาออกมาเอาวันนี้เป็นพ่อแท้ๆเลยใช่ไหม แม่แท้ ปะยิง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 ออกมาให้หมดออกไปนะที่ทำหัวนะ อาวุธ รูปเลยปะยิงรูปยาวๆปะยิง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 เด้งเอาไปสู้ใช้เขา ปะยิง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 
แต่นั้นนะถ้าลงมาเราของ
นะ ติดตรงไหน โอเค นะ ปะยิงปะยิงปะยิงสักขะอาวุธทังปะยิงสักขะอาวุธทังปะยิงปะยิงปะยิง เอาพุ่งเลยสักขะอาวุธทังออกมาสักขะอาวุธทังปะยิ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 งสักขะอาวุธทังปะยิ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 งออกมาปะยิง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 โบราณปะยิงปะยิงปะยิงออกมาปะยิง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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตสุติ ปีติปีติติคะเลติคะเลอนะยันโตเอาออกออกไปตีให้ ปะยิงปะยิงมือเฉยๆปะยิงปะยิง อาวุธทังปะยิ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 ง อาวุธทังปะยิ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 งเวสะภุพะเวสะภุพะเวสะภุพะปะยิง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  อาวุธทังปะยิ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 ง ฮะ หมดแรงแล้วนะเด็กนะ คือปล่อยกันเดี๋ยวใจเย็นไปพักก่อนเอาคนใหม่มาแก้สังขาร เรียกมาก่อนเอาไปพักก่อนนะ เจ็บ มึงนั่งไปนั่งดูอาการก่อนนะ
24ค่ะ
อะไรเป็นไร น้องเองมีอะไร ปล่อย มาคุยกัน จะไปไม่ไปมึงอย่าฝืนอยากจะรู้ว่าใครปล่อยแม่ปล่อยพ่อปล่อย อาวุธทังยอมไหม อยากจะไปหรือเปล่า ฮะ มาแฝงให้สุดเข้ามาแล้วเนี่ย ก็รู้ไง ก็เองเป็นตัวเองอะแต่ว่ามันก็พยายามจะมาฝืนเนี่ยกูไม่รู้เลยมันส่งตัวไหนมาเนี่ย เดี๋ยวไปตีกันเดี๋ยวไปฝืนกัน ใช่ไหม ทำไมน้องไม่หยุด
ก่อนมา
ฮะ มัน บาดแตกอ๋อบาดไปมึงออกไปซะนะรู้ป่ะนะไปซะ ค่อยๆออกไปซะนะมึงนะ ออกไปซะ ออกไป ออกไป ออกไปรู้ไหมออกไป ออกไป ออกไป ทุ่มเอาไปนั่งรอแป๊บนึงแป๊บเดียวนะเราต้องมาดู คือจะไปกินรีบอะไรถ้าไม่รีบรอแล้วค่อยเรียกเข้ามา เอาให้มันจบรอให้อาหารข้าวก็รอให้ข้าวกิน เข้าใจป่ะ ไปแล้วค่อยแบกมัน แต่ดีที่มันกินข้าวได้ไง2 วันก็ถือว่าโอเคต่อได้นะ น้ำมันต์นะครับ เอาคิวต่อไป ใจเย็นมึงนั่งก่อนนะต่อนี่ ไหวปะ ไหวปะ
หิ้ว
มีไหมคะ 24 ไม่มีหนูข้ามนะ
ปีกไป